โอ้ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้วาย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 
ไหว้ก่อน ไหว้เจ้าที่ก่อน
ช่วยเอาหนูขึ้นหน่อยค่ะ อุ้ยไม่ได้อะ
อ๋อต้องไหว้เจ้าที่ใหม่ลูก
ไหนว่ายใหม่จิล่ะ โอ้ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย คุณ
ติดพุงแล้วน้องเนย
น้องเนย จะขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ยโอ้ย
โอ้ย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  เอาเอาลุ้นกันนะคะ คุณหนูเนย จะขึ้นได้ไหมคะ อีกทีนึงโอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอาเร็วเออ
ว้ายไปแล้ว เฮ้ยกว่าจะได้ แก้เขินเข้าตะกร้าดีกว่า
ชอบ
เนย
ชอบจริงๆไปกินหญ้าในตะกร้าพี่เขาเนี่ย